สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมวิชัยศรีสุดและรายการ Partners in Learning คู่คิดการเรียนรู้ Smart Education โดยความร่วมมือของสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการหรือ ETV และโครงการ Partners in Learning คู่คิดการเรียนรู้ โดยบริษัท Microsoft ประเทศไทยจำกัด มาถึงตอนนี้นะครับท่านผู้ชมคงได้ศึกษาเนื้อหาหลาย ๆ ตอน เรื่องของการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือ e-book โดยการใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint ซึ่งเป็นโปรแกรมพื้นฐานของการนำเสนอ ท่านผู้ชมคงมีความเชี่ยวชาญ และก็มีความสามารถในการประยุกต์ใช้และก็สร้างงานต่างๆ ได้แล้ว แต่ในตอนนี้นะครับเราจะมาลองประยุกต์ใช้ความรู้ทั้งหมดเพื่อสร้างเป็นหนังสือประเภทเสียง ซึ่งหนังสือประเภทเสียงก็คือหนังสือที่มีทั้งรูปแบบของวิดีโอ วิดีทัศน์นะครับหรือแม้แต่เสียงเข้ามาอยู่รวมกัน และก็มีข้อความประกอบบรรยายด้านล่าง ลักษณะคล้ายๆ กับการทำคาราโอเกะ ลักษณะวิธีการทำจะเป็นยังไง ดรสุพจน์ศรีนุตพงศ์ผู้อำนวยการภาครัฐบริษัท Microsoft ประเทศไทยจำกัดรอเราอยู่แล้วครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ในช่วงของ Smart Learning นะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันนะครับในส่วนของการทำหนังสือเสียงนะครับด้วย PowerPoint นะครับ PowerPoint ของเราเองเนี่ยมีความสามารถหลากหลายนะครับ หลายท่านอาจจะใช้เพียงแค่ไม่ถึง 20% นะฮะ คือแค่ทำการทำสไลด์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่กล่องข้อความใส่รูปภาพนะครับ PowerPoint สามารถที่จะใส่ในส่วนของวิดีโอได้นะครับ ใส่ส่วนของตัวเสียงได้ ใส่เพลงได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำแอนิเมชันต่างๆ ได้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะลองเอาสิ่งเหล่านี้นะครับ เครื่องมือเหล่านี้เอามาประยุกต์ดูนะครับว่าถ้าเราจะทำเป็นหนังสือเสียงนะครับ เป็นนิทานสำหรับเด็กๆนะครับ ที่เราพากย์เสียงไปด้วยนะครับ หรือถ้าทำเป็นโครงงานนะฮะให้นักเรียนนะครับทำเป็นโครงงานก็ได้ว่าจัดเป็นกลุ่มขึ้นมานะครับ เริ่มต้นจากการเขียน storyboard ก่อนนะครับ ให้เรื่องราวไปว่าช่วงนี้อาจจะให้เป็นเนื้อหาของอาเซียนนะครับ แต่ละกลุ่มก็คือรับไปในส่วนของแต่ละประเทศนะครับ สิ่งที่เด็กต้องทำคือให้ทำเป็นนิทานหนังสือเสียงขึ้นมา เป็นแอนิเมชันขึ้นมานะครับ อย่างนี้เป็นต้น เด็กๆก็สามารถที่จะใช้ PowerPoint นะครับที่มีอยู่เองเนี่ยนะครับ สร้างสื่อต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาได้นะครับ วันนี้เราจะลองประยุกต์นะครับในส่วนของเครื่องมือต่างๆนะครับที่เรามีอยู่ใน PowerPoint นะครับ เอามาสร้างเป็นหนังสือเสียงนะครับ เราลองมาดูกันที่หน้าจอนะครับ เริ่มต้นนะครับ อย่างเช่นว่าเมื่อสักครู่เราพูดถึงโจทย์ในเรื่องของอาเซียนนะครับ โจทย์ของอาเซียน ถ้าเกิดผมบอกว่าผมต้องการที่จะ ทำ เป็นนิทานนะฮะพาชมประเทศเวียดนาม ผมก็อาจจะไปสืบค้นนะครับในส่วนของตัวรูปภาพต่างๆนะครับของประเทศเวียดนามไว้นะครับ ผมมาแทรกนะครับที่ส่วนของแทรก เราสามารถที่จะแทรกรูปภาพนะครับ หลายๆรูปนะครับเข้ามานะครับอยู่ในสไลด์นะครับทีเดียวพร้อมๆกันหลายๆรูปได้นะครับโดยใช้คำสั่งในส่วนของคำว่า รูปภาพอัลบั้มรูปภาพนะครับหรือ photo album นะครับ อยู่ที่แถบเครื่องมือแทรกหรือ insert นะครับผมซูมให้ดูตรงนี้นะครับ insert หรือแทรก แล้วก็ photo album หรืออัลบั้มรูปภาพ เราก็คลิกนะครับอัลบั้มรูปภาพ แล้วก็เลือกอัลบั้มรูปภาพใหม่นะครับรูปภาพใหม่ จะได้หน้าต่างขึ้นมาหน้าต่างหนึ่งนะครับชื่อว่า Photo Album หรืออัลบั้มรูปภาพนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้ครับว่า จะแทรกรูปภาพจาก แหล่งไหนนะครับจะมีแผ่นดิสก์นะครับเป็น USB นะครับเป็น SD card นะครับหรือเป็นไฟล์ที่เราเก็บไว้ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะเลือก นะครับจากในเครื่องของผม ผมอาจจะ เลือกนะครับในส่วนของ รูปภาพผมตั้งโฟลเดอร์ไว้เป็น ประเทศเวียดนามนะครับ ผมก็เลือกรูปภาพนะฮะวิธีการเลือกรูปภาพทีหลายรูปก็คือให้กด Ctrl ค้างไว้นะครับแล้วก็ทำการเลือกรูปภาพนะครับขึ้นมา ทีละรูปทีละรูปนะครับ เราก็สามารถที่จะค่อยๆนะครับคลิกเลือกนะครับรูปภาพต่างๆที่เรามีอยู่ แล้วแต่ว่าเราจะชอบรูปภาพแบบไหนนะครับ ผมเลือกไปสัก กลุ่มหนึ่งแล้วผมก็เลือกคำว่าแทรกนะฮะคำว่าแทรก เลือกคำว่าแทรกแล้วนะครับ จะได้รูปภาพทั้งหมดออกมาตอนนี้เมื่อสักครู่ผมเลือกเข้ามาทั้งหมด10รูปด้วยกันนะครับ10รูปด้วยกัน เราสามารถที่จะมา เรียงลำดับของรูปภาพใหม่ก็ได้นะครับหรือว่าตรงนี้เราพอใจแล้วนะครับเราก็แค่เพียงคลิกคำว่าสร้างหรือว่า create ผมขอซูมเอาก่อนนะครับผมคลิกคำว่าสร้าง สังเกตว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ รูปภาพทั้ง 10 รูปนะครับถูกแทรกเข้าไปในหน้าสไลด์นะครับแล้วก็ดึงขยายเต็มหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับเต็มหน้าจอเรียบร้อยแล้ว ผมลองมาที่สไลด์หน้านี้นะครับหน้าที่ 1เขาก็ใส่ตัวหน้าปกให้เราแล้วด้วยนะครับเราอาจจะบอกว่า ใส่เป็นชื่อประเทศเวียดนาม นะครับอันนี้อาจจะเป็นสื่อของอาเซียนที่เราเตรียมความพร้อมไว้นะครับเป็นในเรื่องของธีมของเรานะครับ เสร็จแล้วสิ่งที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นก็คือว่า มีในส่วนของตัว เสียงเพลงประกอบนะฮะเราอาจจะไปเลือกเพลงที่เป็นภาษาเวียดนามมานะครับ ผมขอ ทำให้ตัวสไลด์เลื่อนหน้าเองก่อนนะครับเราไปที่เครื่องมือที่ชื่อว่า เป็นการมุมมองครับเป็น slide sorter นะครับ วิธีการคลิกก็จะอยู่ตรงด้านล่างนี้นะครับตามบนหน้าจอนี้นะครับ ถ้าเราคลิกในส่วนของปุ่มที่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเล็กๆ4ปุ่มนะครับ เราก็จะได้เป็น slide sorter ขึ้นมานะครับ ผมเลือก Ctrl A นะครับ ลากคุมทั้งหมด เสร็จแล้ว เราก็มาที่แถบเครื่องมือที่ชื่อว่า Transition นะครับ ให้เราเลือกตรงนี้ครับเอาเครื่องหมายถูกที่คำว่า on mouse click ออกนะครับ เลือก after นะฮะผมใส่แค่2วินาที ทุกหน้าก็จะมีการเปลี่ยนผ่านหน้านะครับหน้าละ2วินาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วผมลองนะครับไปที่หน้าที่1ผมจะลองแทรกนะครับเป็นเสียงเพลง background ให้ดูนะครับ แทรก เครื่องมือแทรกนะครับ ผมลองลากมาทางขวา จะเห็นคำว่า audio นะฮะ เราจะเลือก audio จากเครื่องของผม นะฮะ ผมมีลองทำเพลงไว้เพลงหนึ่งนะครับ ซึ่งเสียงอาจจะคล้ายๆกับเสียงเพลงของเพลงต่างชาตินะผมก็แทรกเข้ามา เราลองฟังเสียงดูนะครับว่าเสียงที่เราอัดเข้ามาเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ก็เป็นเพลงอาจจะเพลงทางภาษาต่างๆที่เราได้มานะครับให้มันสอดคล้องกับตัวเนื้อหาซึ่งวันนี้เราทำเป็นเนื้อหาของประเทศเวียดนามนะครับแล้วก็ฟังคุ้นๆว่า ใกล้เคียงว่าเป็นเพลงประมาณของต่างชาติแถบนี้นะครับ วิธีการแรกก็คือเราก็เอาเพลงนี้ใส่เข้ามาที่หน้าที่1ใช่ไหมครับ เราดับเบิลคลิกที่ตัวรูปลำโพงนี้นะครับไปที่ แถบเครื่องมือ ของเสียงเรียกว่าการเล่นนะครับหรือว่า playback แล้วผมต้องการให้เพลงเพลงนี้เนี่ยครับ เล่นตลอดทุกๆหน้าสไลด์นะครับเราก็ต้องมาเลือก 2 จุดด้วยกันจุดที่ 1 คือให้เล่นอัตโนมัติ นะครับจุดที่ 2 คือให้คลิกคำว่า play across slide หรือว่าเล่นทุกหน้าสไลด์ เพราะฉะนั้นเพลงนี้เมื่อเราแทรกไว้ที่สไลด์หน้า 1 ก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับกับสไลด์ทุกๆหน้าเลยนะครับแล้วก็เพื่อความสวยงามเราก็จะมาคลิก ซ่อนไอคอนระหว่างเล่นนะครับซ่อนระหว่างเล่นคือ Hide during show นะครับ3จุดนี้ นะครับใส่เข้ามา ทีนี้ถ้าเกิดเรา ทำแค่เป็น อัลบั้มรูปภาพใส่เพลงนะครับขั้นตอนแค่นี้ก็จะเสร็จสิ้นนะครับผมจะลองสาธิตให้ดูในการเล่นให้ดูนะฮะ ลองเปิดเพลงโอเค ผมจะกด F5 นะครับในการฉายสไลด์เต็มหน้าจอ นะครับ ถ้าเกิดทำเพียงแค่นี้เพลงก็เล่นไปนะครับตัวรูปภาพก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราจะทำเสียงพากย์อย่างที่วันนี้เราตั้งใจขึ้นมาว่าอยากจะทำเป็นบทพากย์เข้าไปด้วยนะครับ ผมสามารถที่จะปรับแต่งนะฮะให้เพลงเพลงนี้นะครับผมเลือกที่ลำโพงนะครับไปที่แถบเครื่องมือการเล่น ผมสามารถเลือกในส่วนของตัว volume นะฮะคือความดังของเพลงเนี่ยนะครับให้ลดลงไปเหลือแค่ปานกลางนะครับจากที่ high เป็นปานกลาง เสร็จแล้ว เราจะทำการอัดเสียงนะครับของเราเข้าไปในแต่ละหน้านะครับ ผมอาจจะเริ่มจากการที่ แทรกรูปภาพนะครับแทรกรูปภาพที่เป็นรูปการ์ตูนนะฮะ อาจจะเป็นมัคคุเทศก์น้อยที่จะพาเราเที่ยวประเทศเวียดนาม ผมก็แทรกรูปภาพนะครับ แล้วก็จะไปหาในส่วนของตัว รูปการ์ตูนที่เราเตรียมไว้นะครับ อาจจะเป็นน้องคนนี้นะครับ ตัวเด็กคนนี้เราสามารถที่ทำให้เป็นเหมือนกับเป็นตัวละครหลักนะฮะในการที่จะเล่าเรื่องราวต่างๆผมก็สามารถที่จะ Copy นะครับแล้วก็นำไป วางนะครับในแต่ละหน้าสไลด์ได้ นะครับก็จะมี ปรากฏขึ้นมาของตัวรูปเด็กคนนี้นะครับในทุกหน้าสไลด์ถ้าเราจะต้องการทำอย่างนี้นะครับเราก็วางไว้ในแต่ละหน้า ครับผมวางครบทุกหน้าแล้วนะครับก็จะมีรูปการ์ตูนเด็กนะครับเข้าไปในแต่หน้าสไลด์เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมาทำการอัดเสียงของเราเป็นเสียงบทพากย์ของเด็กคนนี้นะครับในการที่จะพา เที่ยวประเทศเวียดนามนะครับ เราก็อาจจะมาใช้วิธีการนะครับโดยการที่ไปที่เครื่องมือแทรกนะครับเครื่องมือแทรกนะครับ แล้วก็มาที่เสียงหรือ Audio แล้วก็ทำการอัดเสียงนะครับ Audio Record จะได้กล่องข้อความที่เป็น Record Sound ขึ้นมานะครับ เราก็จะอัดเสียงของเราเนี่ยนะครับเพื่อที่จะผูกโยงกับสไลด์หน้านั้นๆนะครับ ผมจะลองอัดเสียงดูนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมขอนำเสนอเรื่องประเทศเวียดนามจะพาท่านชมประเทศเวียดนามในมุมมองต่างๆผ่านทางรูปภาพครับ เมื่อเราอัดเสียงไปแล้วนะครับเราก็กดทดลองหรือเล่นทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมขอนำเสนอเรื่องประเทศเวียดนามจะพาท่านชมประเทศเวียดนามในมุมมองต่างๆผ่านทางรูปภาพครับ ถ้าเราพอใจแล้วนะครับเราก็คลิกคำว่าโอเคนะครับ ก็ได้เป็นกล่อง ในส่วนของตัวลำโพงอีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ผมก็คลิกที่ลำโพงตัวนี้นะครับ ไปที่การเล่น เนื่องจากว่าเราต้องการทำให้เป็นอัตโนมัตินะฮะเราก็จะบอกว่า จาก on click เราเลือกเป็น automatic นะครับอัตโนมัติ แล้วก็ volume นี้เนื่องจากว่าเป็นเสียงพูดเราต้องการให้เป็นเสียงดังนะครับก็จะเป็น high ถูกต้องแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือเนื่องจากว่าในไฟล์นี้นะครับตอนนี้มีเสียงของเรา ที่ปรากฏขึ้นมานะฮะสองอันก็คือในส่วนของตัว เพลงที่เป็น background นะครับกับเสียงบทพากย์ของเรา นะครับ สวัสดีครับวันนี้ ผมลองไปอัดบทพากย์ในหน้าที่2นะครับแล้วเราจะลองเล่นกันดูว่าถ้าคำสองหน้าแล้วเป็นอย่างไรนะครับ ผมมาหน้าที่2นะครับทำวิธีการเช่นเดิมเลยนะครับ ก็คือมาที่แทรกนะครับแทรก Audio นะครับแล้วก็ Record Audio ในรูปภาพก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวนะฮะประจำชาติของเวียดนามนะฮะสมมติว่าในรูปภาพเป็นรูปของก๋วยเตี๋ยวเฝอนะครับผมก็จะทำการกดอัดให้มัคคุเทศก์น้อยเป็นคนอธิบายรูปภาพรูปนี้นะครับ อาหารประจำชาติอย่างหนึ่งของประเทศเวียดนามคือก๋วยเตี๋ยวที่เรียกว่าเฝอ เฝอมี2แบบด้วยกัน ถ้าเป็นเนื้อวัวจะเป็นเฝอโบ ถ้าเป็นเนื้อไก่จะเรียกว่าเฝอกาครับ นี่ผมก็อัดไปนะครับ ผมก็คลิก play หนึ่งครั้ง อาหารประจำชาติอย่างหนึ่งของประเทศเวียดนามคือก๋วยเตี๋ยวที่เรียกว่าเฝอ เฝอมี2แบบด้วยกัน ถ้าเป็นเนื้อวัวจะเป็นเฝอโบ ถ้าเป็นเนื้อไก่จะเรียกว่าเฝอกาครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็คลิกโอเคนะครับ เราก็จะได้เป็นตัว ลำโพงนะครับที่เป็นบทพากย์ของหน้าที่2นะครับ ขั้นตอนเดิมเหมือนกันฮะจากลำโพงรูปนี้เราไปที่คำว่า playback หรือการเล่น แล้วก็เลือกให้เป็นการเล่นแบบอัตโนมัตินะครับ เป็น automatic นะฮะ สังเกตว่า ไม่ว่าผมจะพากย์เสียงยาวแค่ไหนนะครับ สไลด์จะอยู่ที่หน้านั้นตามที่เราพูดไป พอเราพูดจบถึงจะเปลี่ยนไปสไลด์หน้าใหม่ นะครับ คราวนี้เราทำแค่เพียง2สไลด์นะฮะคือสไลด์หน้า intro กับหน้าแรกที่เป็นก๋วยเตี๋ยว เราจินตนาการนะว่าถ้าเราทำเสียงพากย์อย่างนี้ไปที่ทุกๆหน้านะฮะอธิบายรูปภาพที่ปรากฏอยู่แต่ละหน้าว่าแต่ละหน้านั้นในรูปภาพคือสถานที่ไหนนะครับ มีความสำคัญกับประเทศเวียดนามอย่างไรอะไรเงี้ยฮะหาข้อมูลมาใส่เข้าไปว่าประชากรเวียดนามกี่ล้านคนนะฮะธุรกิจเขาเป็นยังไงเกษตรกรรมก็คืออะไรเราอธิบายเข้าไปทีละหน้าทีละหน้าได้นะครับ ถ้าเราทำเสร็จทุกหน้าแล้วนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้นะครับ เราลองมาเปิดดูแบบจำลองคร่าวๆนะครับ สัก2หน้าที่เราทำไปแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ผมขอนำเสนอเรื่องประเทศเวียดนาม จะพาท่านชมประเทศเวียดนามในมุมมองต่างๆ ผ่านทางรูปภาพครับ อาหารประจำชาติอย่างหนึ่งของประเทศเวียดนามคือก๋วยเตี๋ยวที่เรียกว่าเฝอ เฝอมี2แบบด้วยกัน ถ้าเป็นเนื้อวัวจะเป็นเฝอโบ ถ้าเป็นเนื้อไก่จะเรียกว่าเฝอกาครับ ครับ อันนี้เราทำแบบง่ายๆและรวดเร็วนะครับ จะเห็นว่ามีเพลงประกอบนะครับ คลอไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเพลงประกอบดังเกินไปเมื่อสักครู่นะครับ เรายังสามารถปรับแต่งได้อยู่นะครับ เราก็ปรับแต่งให้ตัว playback นะครับของเพลงประกอบเนี่ยนะครับ เมื่อสักครู่ผมเลือกไว้เป็นแบบปานกลาง เราก็เลือกให้เป็นแบบ low นะครับ หรือแบบเสียงเบาที่สุดได้ แล้วก็ในส่วนของตัว ลำโพงของเสียงพากย์นะครับ เมื่อสักครู่เราไม่คลิกคำว่าซ่อนระหว่างเล่นนะครับ ผมก็สามารถที่จะมาคลิก ให้ซ่อนระหว่างเล่นได้ นะครับทั้งความสวยงามก็จะมีมากขึ้นนะครับ หลังจากที่เราปรับแต่งสิ่งเหล่านี้แล้วนะครับ ผมปรับตรงนี้ให้ มีการซ่อนนะครับ ระหว่างเล่น นะครับ เดี๋ยวจะลองฉายอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็จะไม่มีรูปลำโพงแล้ว แล้วก็เสียงเพลงก็จะเบากว่าเมื่อสักครู่ เสียงพูดก็จะดังขึ้นนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมขอนำเสนอเรื่องประเทศเวียดนาม จะพาท่านชมประเทศเวียดนามในมุมมองต่างๆ ผ่านทางรูปภาพครับ อาหารประจำชาติอย่างหนึ่งของประเทศเวียดนามคือก๋วยเตี๋ยวที่เรียกว่าเฝอ เฝอมี2แบบด้วยกัน ถ้าเป็นเนื้อวัวจะเป็นเฝอโบ ถ้าเป็นเนื้อไก่จะเรียกว่าเฝอกาครับ นะครับ เห็นภาพแล้วนะฮะเราสร้าง ตัว นิทานประกอบเสียงนะครับ หรือจะเป็นสารคดีนะครับประกอบเสียง เพียงแค่เราหารูปภาพแล้วก็มาเล่าเรื่องนะครับ ใส่ตัวละครเข้าไปเป็นการ์ตูนนะครับหรือเป็นรูปนักเรียนก็เอารูปนักเรียนเองก็ได้ใส่เข้าไปนะครับ แล้วเด็กๆก็ผลัดกันนะในการที่จะหาข้อมูลนะครับ สืบค้นจากหนังสือ สืบค้นจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็นำมาเขียนเป็นบทพากย์ แล้วก็อัดเข้าไปในส่วนของ PowerPoint นะครับ เราก็พากย์บทเข้าไปในทีละหน้าทีละหน้านะครับ แล้วก็ทำให้เกิดเป็นแอนิเมชันขึ้นมานะครับ เท่านั้นยังไม่พอเรายังสามารถใส่เพลงนะฮะประกอบนะฮะ เลี้ยงคลอไปเรื่อยๆนะครับ ตลอดในส่วนของตัวการนำเสนอของเรานะครับ แค่นี้เองครับท่านก็จะได้เป็นชุดวิดีโอนะฮะแนะนำประเทศอาเซียนนะครับ เด็กๆก็ได้สืบค้นได้เรียนรู้ มีชิ้นงานฮะออกมาให้เห็นนะครับทำกันอย่างสนุกสนานนะครับ แล้วก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ สิ่งที่เราใช้วันนี้นะครับหลักๆแล้วก็คือในเรื่องของการทำตัวแอนิเมชันนะครับของตัว PowerPoint นะครับ ผมทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้สิ่งที่เราทำสิ่งแรกคือ เรารวบรวมนะฮะรูปภาพเกี่ยวข้องกับในส่วนของสิ่งที่เราต้องการนำเสนอนะครับ ผมลองทำจริงอีกครั้งหนึ่งอาจจะเปลี่ยนเป็นประเทศสิงคโปร์ให้ดูนะครับ ผมไปที่ แถบเครื่องมือนะครับที่ชื่อว่าแทรกนะครับ อัลบั้มรูปภาพ รูปภาพใหม่นะครับ ก็จะได้เป็นหน้าต่างขึ้นมาอันใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า Photo Album ผมจะเลือกที่ ไฟล์หรือ Disk นะครับ ผมก็จะพาไปที่แฟ้มที่ผมมีการเก็บรวบรวมรูปภาพไว้แล้วนะครับ อย่างนี้คือแฟ้มประเทศสิงคโปร์นะครับ ผมสามารถเลือกรูปภาพทั้งหมดนะครับ โดยการกด Ctrl A นะครับ แล้วก็คลิกคำว่าแทรก รูปภาพทั้งหมดก็จะเข้ามาที่ในส่วนของหน้าต่าง Photo Album นะครับ แล้วผมคลิกคำว่าสร้างนะฮะหนึ่งครั้ง สิ่งที่ได้กลับมาครับ คือรูปภาพทั้งหมดที่ผมเลือกขึ้นมาของสิงคโปร์ก็จะมา ปรากฏนะครับ อยู่ในสไลด์นะครับ1หน้า 1 รูปนะครับ ผมใส่ไว้ 11 รูปก็ได้ทั้งหมด 11 หน้านะครับ พร้อมๆกันนะครับ โดยที่มีการแทรกหน้าปกให้ด้วยนะครับ แทรกหน้าปกให้ด้วย เราก็ สามารถที่จะปรับแก้ตรงหน้าปกนะฮะเป็นประเทศสิงคโปร์ นะครับ แล้วก็ในรูปภาพแต่ละรูปก็จะมี สิ่งที่เราสามารถใส่ได้นะฮะด้านล่างอาจจะใส่เป็นตัวอักษรนะครับเป็นกล่องข้อความอธิบายว่า รูปภาพรูปนี้สถานที่ชื่อว่าอะไรนะครับคือนอกจากจะอัดเสียงแล้วนะฮะ เมื่อสักครู่เราทำกันก็คือเราใส่ในส่วนของตัวเพลงประกอบนะครับผมก็มาที่สไลด์หน้าแรกนะครับใส่เพลงประกอบจากเครื่องของผม นะครับ ใส่เพลงประกอบเข้าไป นะครับแล้วก็มีการปรับแต่งในส่วนของตัวไฟล์เสียงนะครับก็คือ ให้เลือกที่คำว่า playback นะครับคำว่า playback ตรงเพลงประกอบเราต้องคลิกว่าให้เขาเล่นทุกหน้าสไลด์นะครับแล้วก็ให้ทำการเล่นแบบอัตโนมัติ มีการซ่อนระหว่างเล่นนะครับ ตัวเสียงเพลงถ้าเป็นเสียงคลอก็ให้เป็นเสียงที่เบาๆนะฮะเป็นแบบโลนะครับแบบโล นี่คือขั้นตอนการ ได้มาในส่วนของตัวอัลบั้มและก็เสียงนะครับ ถัดไปเราทำให้สไลด์แต่ละหน้าเนี่ย เคลื่อนที่เองอัตโนมัตินะครับผมก็มาที่ตรง slide sorter นะครับ กด Ctrl A นะครับเลือกทั้งหมด ผมไปที่แถบเครื่องมือที่เป็น Transitions นะครับ มาทางขวานะครับ เอาเครื่องหมายถูกตรงคำว่าคลิกเมาส์ออกก่อนนะครับแล้วก็มาติ๊กถูกว่าแต่หน้าให้ขยับเอง1วิหรือ2วิก็ได้นะครับ ตัวเลขเหล่านี้ก็จะมาปรากฏที่สไลด์แต่หน้านะครับให้เราเอง ผมกลับมาที่สไลด์หน้าแรกนะครับผมต้องการให้มีตัวการ์ตูนนำเที่ยวนะฮะ วิธีการก็คือเราหารูปการ์ตูนไว้แล้วเราก็มาที่ insert นะครับ picture ผมสามารถที่จะ เลือกนะครับรูปนะครับตัวละครที่เราเตรียมไว้ อันนี้อาจจะเป็นน้องผู้หญิงบ้างนะครับ ให้ ชุดแต่งตัวให้เหมือนกับประเทศที่เราจะนำเที่ยวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ผมก็สามารถที่จะ Copy รูปตัวละครตัวนี้นะครับแล้วก็ นำไปวางในแต่ละสไลด์ ก็เสมือนหนึ่งว่าตัวละครตัวนี้นะครับจะติด อยู่กับทุกรูปนะครับแล้วก็จะเป็นคน พาเราไปเที่ยวเป็นมัคคุเทศก์นะฮะในการอธิบายนะครับว่าสถานที่ต่างๆของประเทศของเขาเนี่ยที่เขาไปเจอเนี่ยเป็นอะไรอยู่ที่ไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ภาพของการสร้างนะครับการเตรียมความสร้าง ตอนนี้เรามาถึงจุดสุดท้ายที่เป็นไฮไลท์ก็คือการพากย์เสียงนะครับเข้าไปในแต่ละหน้า วิธีการก็คือนะครับ ผมไปที่เครื่องมือ แทรกนะครับเครื่องมือแทรก มาที่ทางขวานะครับ จะเห็นคำว่า Audio หรือเสียง แล้วก็จะมี Record Audio นะครับ ถ้าเราใช้โปรแกรมอื่นๆนะครับในการอัดเสียงไว้ก่อนนะครับอาจจะเป็นเครื่องมือที่เป็นแบบพกพานะครับ อัดเสียงไว้แล้วก็โอนไฟล์มาที่คอมพิวเตอร์เราก็สามารถเรียกจาก PC ได้ หรือเรามาอัดเสียงกันสดๆด้วย PowerPoint ก็ได้นะครับโดยการใช้ปุ่ม Record Audio นะครับอย่างที่เราสาธิตกันไปเมื่อสักครู่นี้ พอเราอัดเสียงเสร็จแล้วนะครับเสียงที่เราอัดเข้ามาได้นะครับเราก็มีการปรับแต่งนะครับในส่วนของตัวเสียงที่อัดเข้ามานะครับ ก็คือให้เล่นอัตโนมัตินะครับแล้วก็ซ่อนระหว่างเล่น ท่านก็จะได้เป็นสื่อนะฮะที่มีการพากย์เสียง นะครับ มีเพลงประกอบ ตลอดเวลาด้วยนะครับ ครับวันนี้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการพากย์เสียงเข้าไปในส่วนของ PowerPoint นะครับ ก็ขอให้ท่านลองเอาไปใช้ดูนะครับในส่วนของเครื่องมือนะครับในเรื่องของการแทรกเสียงที่เป็น Audio นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแทรกจากเพลงนะครับแทรกจากเสียงในการอัดเสียงเองก็ได้นะครับ ขอให้มีความสนุกแล้วก็ลองใช้ในฟีเจอร์ฟังก์ชันเหล่านี้ดูนะครับสวัสดีครับ
มาถึงตอนนี้ท่านผู้ชมคงจะเห็นว่าเรายังสามารถนำเอาเทคนิคของ Microsoft PowerPoint มาประยุกต์ใช้เป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ประเภทต่างๆ ได้อย่างหลากหลาย แต่วิธีการในครั้งหน้าจะเป็นอย่างไร เรามาคอยติดตามชมกันนะครับ สำหรับเทคนิคส่งท้ายในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของการนำเอาเทคนิคในโปรแกรม Microsoft Word ท่านผู้ชมที่ต้องการขีดเส้นใต้จากกั้นซ้ายไปยังกั้นขวา หลายท่านคงจะใช้การขีดเส้นใต้ค่อยๆ กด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 ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วจะมีปัญหาว่าบรรทัด ข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยไม่ตรงกัน เราจะใช้เทคนิคง่ายๆอย่างนี้นะครับ โดยการกดปุ่มลัด โดยการกดลบ 3 ครั้งนะครับ หรือเครื่องหมายขีดกลางเนี่ยนะครับ 3 ครั้งติดกัน แล้วตามด้วยการกดปุ่ม enter ครับ ขีดกลาง 3 ครั้งนะครับ แล้วตามด้วย enter เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมจะได้นะครับ ลักษณะของการขีดเส้นใต้จากซ้ายสุดไปยังขวาสุดที่เท่ากันทุกหน้าครับ ติดตามชมเทคนิคเหล่านี้นะครับ ได้ทางเว็บไซต์ของเรานะครับ www.etvthai.tv www.etvthai.tv หรือจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ได้ผ่านทางเว็บไซต์ของ Partners in Learning www.pal.in.th www.pal.in.th และพบกับผมวิชัยศรีสุดและรายการ Partners in Learning คู่คิดการเรียนรู้ Smart Education ได้ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีครับ